สวัสดีครับผมวันนี้เรายังอยู่กับช่อง TTK Studio กับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ปีที่ ห้า ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก ถึง สองร้อยยี่สิบเก้า ที่เหลืออีกแค่ไม่กี่ตอน ก็จะจบปีที่ ห้า กันแล้ว ที่ครั้งนี้จะมี สอง คดียาวกับคดีแรกที่มาพร้อมกับตำนานปีศาจงูยักษ์และคำสาปสุดสยองแห่งสระน้ำเบญจรงค์กับคดีที่สองที่มันจะแสดงความโหดเหี้ยมอันไร้สามัญสำนึกจนเกิดคดีฆาตกรรมของนักล่าสัตว์ที่ทำให้ไฮบาระและมิซึฮิโกะถูกไล่ล่าจนแทบเอาชีวิตไม่รอดถ้าใครที่อยากรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยและถ้าใครที่กดครบทุกอย่างแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย
ตอนเรือนกลางน้ำแห่งตำนานสระเบญจรงค์ตอนแรก
เปิดมาที่โมริรันและโคนันที่ได้มาเป็นตัวแทนของตระกูลโซโนโกะมาร่วมในงานวิธีชงชาที่เรือนกลางน้ำซึ่งสระน้ำนี้ก็มีความพิเศษที่มันนั้นสามารถเปลี่ยนสีได้ถึงห้าสีจากการกระทบของพระอาทิตย์แถมยังมีกังหันน้ำที่จะคอยเติมน้ำเข้าสระในทุกวันในเวลาสี่โมงเย็นทำให้เรือนกลางน้ำนี้มีชื่อว่าเรือนกลางน้ำแห่งสระเบญจรงค์และคนนี้ก็คือลูกศิษย์ที่มาเรียนชงชาคุณยาคุระโมริโอเจ้าของร้านวัตถุโบราณคุณมิมูระยูคาริประธานบริษัทและก็อีกคนฮานาซากิโยชิโกะเป็นแม่บ้านคอยดูแลที่นี่ก่อนที่คุณแม่บ้านจะไปตามท่านเจ้าบ้านที่อยู่ในเรือนชงชาที่แยกออกไปจากนั้นคุณอาโอโนกิเรียวอิจิก็ได้เข้ามาเขาคือลูกชายของท่านเจ้าบ้านก่อนที่คุณโมริโอะนั้นจะเล่าให้ฟังว่าในสมัยเอโดะนั้นมีตำนานเกี่ยวกับสระน้ำเบญจรงค์ที่จะมีหญิงสาวเป่าขลุ่ยและทุกครั้งเธอเป่าขลุ่ยนั้นน้ำในสระก็จะเปลี่ยนสีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีพ่อค้านั้นได้ชอบหญิงสาวจึงได้ขอหญิงสาวแต่งงานแต่หญิงสาวก็มีข้อแม้ว่าอย่าให้ผู้ใดนั้นมาเหยียบในสระน้ำเป็นอันขาดแต่หลังจากแต่งงานพ่อค้าก็ได้ทำลายสัญญาและสร้างห้องนอนไว้กลางสระน้ำแถมฆ่าภรรยาทิ้งและโยนลงสระจนเวลาผ่านไปในคืนหนึ่งก็ได้มีงูโผล่ออกมาจากสระที่เป็นร่างจริงของหญิงสาวก่อนเข้าทำร้ายพ่อค้าพ่อค้าที่บาดเจ็บจึงได้หนีเข้ามาในห้องที่มียันกันปีศาจอยู่ทำให้เขารอดมาได้แต่ปีศาจนั้นก็ได้เฝ้าอยู่ข้างนอกตลอดทั้งวันทั้งคืนทำให้พ่อค้านั้นสิ้นหวังและผูกคอตายขณะนั้นแม่บ้านก็ได้ตามมาเพื่อตามทุกคนไปที่ห้องชงชาซึ่งในห้องชงชานั้นก็มียันและปีศาจแปะอยู่ทั่วห้องก่อนที่คุณเลียวโซที่เป็นเจ้าบ้านจะพูดออกมาว่านี่คือการชงชาครั้งสุดท้ายของเขาแล้วและวิธีชงชาในวันนี้ในตอนมืดก็จะใช้ถ้วยชาที่คุณโมริเอะหามาที่มันมีมูลค่ามากๆจากนั้นคุณเลียวโซก็ได้สั่งให้ทุกคนออกไปจากห้องชงชาเพราะเขาจะเตรียมวิธีชงชาที่จะเริ่มในตอนค่ำโดยกำชับกับทุกคนว่าห้ามให้ใครมารบกวนทุกคนจึงมารอที่เรือนกลางน้ำที่ในตอนนี้สีของสระก็ได้กลายเป็นสีเขียว และถ้าพระอาทิตย์ตกดินนั้นน้ำในสระก็จะกลายเป็นสีแดงก่อนที่คุณเรียวอิจิจะวิ่งเข้ามาถามเกี่ยวกับเบ็ดที่ถูกเผาที่มันเป็นฝีมือของคุณเรียวโซพ่อของเขาเองที่เผามันทิ้งทั้งๆที่รู้ว่าคุณเรียวอิจินั้นชอบการตกปลามากแค่ไหนต่อมาแม่บ้านก็ได้เล่าให้ฟังอีกว่าห้องชงชานั้นสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วหลังจากนั้นคุณนายก็ได้ตายลงไป ที่เธอนั้นได้คัดค้านการสร้างห้องชงชา และเรื่องนี้มันก็เหมือนกับในตำนานมากๆตัดมาที่โคนันที่รอวิธีเริ่มก็ได้เดินเล่นจนได้พบว่าคุณเรียวอิจิที่มีรูปปลามากมายที่เขาเคยตกได้ ขณะนั้นสัญญาณการขโมยก็ได้ดังขึ้นและนั่นคือคุณยูคาริที่ออกไปข้างนอกและเพิ่งกลับมาโคนันที่ดูทางหน้าต่างก็ได้เห็นว่าคุณยูคาริมีท่าทางแปลกๆขณะนั้นที่ทุกคนรวมตัวกันที่เรือนกลางน้ำเพื่อรอวิธีชงชาคุณยูคารินั้นก็ได้มองไปที่ห้องชงชา และก็ได้ล้อออกมาทุกคนจึงได้มองตามไป ก็พบว่าคุณเลียวโซนั้นได้ผูกคอตายไปแล้วโมริและโคนันจึงได้มุ่งหน้าไปที่ห้องชงชาที่ประตูนั้นก็ถูกล็อกจากด้านในส่วนหน้าประตูนั้นก็มีคราบเลือดโมริจึงได้พังประตูเข้าไปแต่มันก็ไม่ทันคุณเลียวโซนั้นได้ตายไปแล้วตัดมาที่ตำรวจที่ได้มาถึงซึ่งดูจากคดีแล้วคดีนี้ก็เป็นคดีในห้องปิดตายทางเข้าออกทั้งหมดนั้นถูกล็อกไว้ส่วนหน้าต่างก็มีไม้ขวางที่คนนั้นไม่สามารถลอดไปได้ซึ่งจากการสันนิษฐานเวลาเสียชีวิตอยู่ที่บ่ายสามโมงจนถึงสี่โมงครึ่งถึงศพนั้นจะมีคราบเลือดออกมาแต่สาเหตุการตายก็คือขาดอากาศหายใจ โมริจึงคิดว่าตอนแรกผู้ตายนั้นต้องการฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือแต่มันก็ไม่ตายสักทีเขาจึงกลับเข้าไปข้างในและผูกคอตายในห้องส่วนโคนันที่สำรวจประตูก็ได้พบรอยหมุดที่มีสามรอยและเชือกที่ศพนั้นก็มีรอยถูกตัดกับรอยถูกดึงจนขาดซึ่งในห้องเกิดเหตุนั้นก็ยังมีวิธีชงชาที่ยังเตรียมไม่เสร็จตัดมาที่เราลูกศิษย์ได้เชื่อกันว่าการตายของคุณเลียวโซนั้นก็คือคำสาปที่มันมาจากตำนานของเอโดะแต่เมื่อโคนันได้ฟังโคนันก็ได้รู้ว่าคดีนี้นั้นไม่ใช่คำสาปและมันไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่มันเป็นคดีฆาตกรรมและคนร้ายนั้นก็อยู่ในสี่คนนี้
ตอนเรือนกลางน้ำแห่งตำนานสระเบญจรงค์ตอนจบ
ตัดมาที่ตำรวจที่ได้มาสอบปากคำในตอนที่พบศพทุกคนนั้นก็อยู่บนเรือนกลางน้ำที่ตอนนั้นคุณเลียวจินั้นได้ดูนาฬิกาว่าเป็นเวลาสี่โมงเย็นและก็ไม่พบศพที่มองผ่านทางหน้าต่างส่วนคุณยูคารินั้นได้กลับเข้ามาที่นี่ตอนบ่ายสี่โมงเย็นหลังจากออกไปข้างนอกคุณโมริเอะก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จส่วนเรื่องเบรของคุณเลียวอิจิที่ถูกเผาก็เพราะวันนี้คุณเลียวโซจะประกาศว่าคุณเลียวอิจินั้นจะเป็นเจ้าบ้านคนต่อไป ทั้งๆที่คุณเลียวอิจินั้นไม่รู้วิธีชงชาเลยซึ่งคุณเลียวอิจิก็ปฏิเสธทำให้ผู้ตายนั้นที่ไม่พอใจจึงเอาเบ็ดของคุณเลียวอิจิไปเผาส่วนทางเดินที่สามารถไปห้องชงชาได้โมริที่นั่งอยู่ตรงระเบียงก็ได้บอกว่าเขานั้นไม่เห็นใครเลยที่เดินไปที่ห้องชงชา ตัดมาที่โคนันที่ยังสงสัยท่าทางของคุณยูคาริที่หิ้วอะไรบางอย่างโคนันจึงได้ลองค้นในเรือนกลางน้ำดู และก็ได้พบจริงๆที่ข้างในนั้นมีถ้วยชงชาที่มีมูลค่าอย่างมากโคนันจึงไปถามแม่บ้านเกี่ยวกับคุณเลียวอิจิที่ไม่ยอมรับตำแหน่งต่อจากคุณเลียวโซ ก่อนที่คุณเลียวอิจิจะเข้ามาและเล่าว่าเขาไม่อยากเป็นเหมือนคุณพ่อที่เข้มงวดและทำคุณแม่ร้องไห้บ่อยๆซึ่งใครที่ได้รับตำแหน่งก็จะได้สมบัติทั้งหมดที่สืบทอดกันมา กลับมาที่หมวดโยโกมิโซะที่ได้ทำการสอบสวนต่อที่คนภายนอกนั้นไม่สามารถเข้ามาฆ่าผู้ตายได้แถมรอบห้องชงชานั้นก็เป็นสระน้ำเส้นทางเดียวที่จะไปที่ห้องชงชาได้ก็ถูกโมริที่นั่งอยู่ตรงระเบียงมองตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนั้นคนร้ายทำยังไงถึงไปฆ่าผู้ตายได้ก่อนที่คุณโมริโอกับคุณยูคาริจะทะเลาะกันอีกรอบเรื่องเจ้าบ้านโคต่อไปขณะที่คุณยูคาริดื่มชาก็ได้บ่นกับแม่บ้านว่าทำไมเอาถ้วยชาที่ร้าวมาเสิร์ฟและยังบ่นพึมพำว่ามัวแต่มองสิ่งที่อยู่ด้านนอกจนไม่ได้มองสิ่งที่อยู่ข้างหลังและด้วยคำพูดนี้ก็ทำให้โคนันเข้าใจวิธีที่คนร้ายใช้โคนันจึงได้ขอดูรูปของคุณนายที่ตายไปกับรูปของคุณเลียวอิจิทำให้เห็นปมเชือกในรูปจึงเกิดสงสัยขึ้นมาและไปสำรวจที่กังหันจนพบเชือกบางอย่างที่คนร้ายนั้นมีพฤติกรรมแปลกๆตอนพบศพโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริและเราก็จะมาถึงช่วงยอดนักสืบออนไลน์ที่จะให้ผู้ชมทางบ้านนั้นมาตอบกันผ่านคอมเมนต์ว่าใครคือคนร้ายในคดีครั้งนี้ในคดีฆ่าท่านเจ้าบ้านนั้นผู้ต้องสงสัยคนแรกคือคุณโมริโอที่ได้มอบถ้วยชาราคาแพงให้แก่ท่านเจ้าบ้านเพื่อประกอบวิธีชงชาคนที่สองคุณยูคาริที่เธอไปข้างนอกและกลับมาพร้อมกับถ้วยชาที่มีมูลค่าสูง คนที่สามแม่บ้านโยริโกะที่เธอเคารพรักคุณผู้หญิงที่ตายไปอย่างมากและคนสุดท้ายคุณเลียวอิจิลูกชายของท่านเจ้าบ้านที่ถูกเผาคันเบ็ดและถูกบังคับให้เป็นท่านเจ้าบ้านคนต่อไป และเรานั้นจะให้ทุกคนคิดห้าวินาทีก่อนจะไปรับชมกันต่อ กลับมาที่โมริที่บอกว่าท่านเจ้าบ้านนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่เป็นคดีฆาตกรรมที่หลังจากสี่โมงเย็นการฆาตกรรมก็ได้เริ่มขึ้นทั้งๆที่ฆาตกรนั้นยังอยู่ในเรือนกลางน้ำโดยใช้แค่เชือกเส้นเดียวคนร้ายนั้นได้ทำให้ผู้ตายกลัวเกี่ยวกับคำสาปและเก็บตัวอยู่ในห้องชงชา คนร้ายนั้นได้เข้ามาที่ห้องชงชาและฆ่าผู้ตายทิ้งก่อนเอาเชือกอีกเส้นมาคล้องบนขื่อส่วนปลายอีกด้านก็ผูกคอผู้ตายเชือกที่พาดขื่อนั้นก็ได้ลอดหน้าต่างไปผูกกับกังหันน้ำและก็ล็อกประตูและใช้หมุดกับหนังยางก่อนใช้ภาพวาดคำไว้เพื่อไม่ให้มันปิดและก็จากไปจากห้องชงชาหลังจากนั้นคนร้ายก็ได้กลับมาที่เรือนกลางน้ำเพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่พอถึงเวลาสี่โมงเย็นกังหันน้ำก็จะเริ่มทำงานที่หมุนเอาเชือกเข้าไป จนศพนั้นถูกดึงเข้าไปในห้องและถูกภาพม้วนจนล้มทำให้ประตูนั้นปิดเองและล็อกอัตโนมัติและเมื่อกังหันน้ำนั้นดึงไปเรื่อยๆเชือกก็จะขาดตามที่คนร้ายนั้นเฉือนไว้ จากนั้นเชือกที่เหลือก็จะถูกดึงกลับจนหมดและอาศัยในตอนที่พบศพเก็บเข็มหมุดออกไป ซึ่งวิธีที่คนร้ายใช้ในการมาที่ห้องชงชาก็คือการว่ายน้ำใต้ทางเดิน ไปยังห้องชงชาและฆ่าผู้ตายส่วนของที่คุณยูคาริเอามาก็คือถ้วยมูลค่าสูงที่จะเอามาให้ท่านเจ้าบ้านเพราะคุณยูคารินั้นรู้ว่าท่านเจ้าบ้านจะวางมือแล้วจึงกลัวคุณโมริโอะได้ตำแหน่งเจ้าบ้านไปคุณยูคาริจึงเอาถ้วยชงชาที่ราคาแพงกว่ามาให้เพื่อเป็นของกำนันและเธอก็เพิ่งกลับเข้ามาจากข้างนอกทำให้ไม่มีเวลาในการเตรียมฆ่าผู้ตายได้แน่คนร้ายนั้นใช้เงื่อนพิเศษในการก่อคดีนี้ขึ้นที่เป็นเงื่อนสำหรับผูกเรือตกปลาแต่ก็ไม่ใช่คุณเรียวอิจิเพราะคนร้ายนั้นลงทุนว่ายน้ำเพื่อไปฆ่าผู้ตายจนเปียกที่คนร้ายนั้นต้องตัวเปียกโชกและไปอาบน้ำคนร้ายก็คือคุณโมริเอะนั่นเองหลักฐานก็คือรอยนิ้วมือที่ติดอยู่ที่เสาตรงห้องชงชาที่มันจะต้องมีรอยนิ้วมือของคุณโมริเอะแน่นอนทำให้คุณโมริเอะนั้นสารภาพว่าเป็นคนฆ่าผู้ตายเหตุผลก็เพราะเขาร่วมมือผู้ตายในการปลอมถ้วยชาไปขายที่ทำมาเกือบสิบปี และหลังจากภรรยาผู้ตายได้เสียชีวิตไปท่านเจ้าบ้านก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปที่บอกว่าจะสารภาพความผิดทุกอย่างออกมาจึงทำให้คุณโมรินั้นต้องฆ่าผู้ตายเพื่อปิดปากแล้วก็จบเรือนกลางน้ำแห่งสระเบญจรงค์ตอนแรกและตอนจบ
ตอนเห็ดกับหมีและขบวนการนักสืบเยาวชนตอนแรก
เปิดมาที่ด็อกเตอร์อากาสะที่ได้พาแก๊งนักสืบเยาวชนมาเก็บเห็ดบนอุทยานและที่ฝั่งข้างๆนั้นก็เป็นเขตล่าสัตว์ที่จะมีหมีตัวใหญ่มากๆและเกิดอันตรายได้ส่วนฝั่งที่พวกโคนันอยู่นั้นก็จะไม่มีหมี โดยที่ทั้งสองฝั่งนั้นก็มีรั้วเหล็กกั้นอยู่ขณะที่พวกแก๊งนักสืบหาเห็ดกันโคนันก็ได้พูดว่าเจอคนร้ายเข้าแล้วที่มันเป็นเห็ดมัตสึทาเกะที่หายากส่วนมิซึฮิโกะนั้นที่เก็บเห็ดก็ได้แอบมองไฮบาระที่เหมือนว่ามิซึฮิโกะนั้นจะแอบชอบไฮบาระเข้าให้แล้วซึ่งโคนันก็ได้เตือนว่าอย่าไปยุ่งกับไฮบาระเพราะเธอนั้นรับมือยากขณะที่ทุกคนหากันต่อแต่ก็ได้พบว่าเกนตะนั้นได้หายตัวไป ที่โคนันได้สันนิษฐานว่าเกนตะได้ปีนข้ามรั้วไปยังเขตล่าสัตว์ไฮบาระจึงได้เสนอว่าให้แบ่งไปสองกลุ่มเพื่อเข้าไปหาเกนตะกลุ่มแรกก็คือไฮบาระและมิซึฮิโกะที่มิซึฮิโกะนั้นถึงกับหน้าแดงกลุ่มที่สองโคนันและอายุมิส่วนด็อกเตอร์อากาสะก็รออยู่ด้านนอกที่เผื่อเกนตะจะกลับมาตัดมาที่คนที่แยกย้ายเข้าไปหาขณะที่กำลังหาอยู่นั้นมิซึฮิโกะและไฮบาระก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่มาดังมาจากรั้วชั้นสองที่มันพังอยู่พวกไฮบาระจึงได้ลองเข้าไปและต้นตอของเสียงก็คือลูกหมีที่สุดแสนน่ารักก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นทำให้ลูกหมีที่ตกใจนั้นวิ่งไปหาเสียงปืนไฮบาระและมิซึฮิโกะจึงได้วิ่งตามไปจนพบนายพรานที่ยิงอะไรบางอย่างมิซึฮิโกะจึงได้ส่งเสียงว่าพวกเขานั้นไม่ใช่สัตว์ป่าที่นายพรานนั้นอาจมองผิดแต่แล้วไฮบาระนั้นก็เหลือบไปเห็นศพของนายพรานอีกคนที่ถูกยิงจนตายและคนร้ายก็อาจเป็นนายพรานคนนั้นที่เล็งปืนยิงใส่พวกไฮบาระอยู่ไฮบาระจึงได้พามิซึฮิโกะหนีเพราะคนร้ายอาจคิดว่าพวกมิซึฮิโกะนั้นเห็นคดีฆาตกรรมเขาเลยจะฆ่าปิดปากตัดมาที่พวกโคนันที่ได้พบเกนตะแล้วและกลับหาด็อกเตอร์อากาสะแต่พวกไฮบาระก็ยังไม่กลับออกมาสักทีโคนันจึงใช้แว่นสะกดรอยตามเข็มกลัดของมิซึฮิโกะมิซึฮิโกะนั้นอยู่ในเขตล่าสัตว์ทุกคนจึงเข้าไปตามหาจนได้พบว่าคุณยาซากะคิโยชิเป็นนักล่าสัตว์ที่เขานั้นอาสาจะช่วยตามหาขณะนั้นโคนันก็ได้พบเข็มกลัดที่ตกอยู่ที่พื้นกับคราบเลือดและยังมีรอยเท้าหมีก่อนที่คุณไซกะบาซามุโร่นั้นจะเดินเข้ามาและบอกว่ารอยเท้านั้นเป็นแค่ของลูกหมี แต่ถ้าเป็นหมีตัวนั้นแล้วก็เด็กทั้งสองคนคงไม่รอดเพราะหมีตัวนั้นคือหมีที่ใหญ่ที่สุดในป่านี้มันชื่อจูเบ ที่มีความสูงถึงสองเมตรขณะนั้นก็ได้มีนายพรานอีกคนที่เดินเข้ามา เขาเข้ามาที่นี่ก็เพื่อตามล่าจูเบตัวนั้นเขาชื่อเนโกโรโทโมยะ ตัดมาที่ทุกคนที่ช่วยกันตามหาพวกไฮบาระที่ตอนนั้นพวกมิซึฮิโกะก็มองเห็นโคนันจากกล้องส่องทางไกล ที่ในกลุ่มนายพรานสามคนนั้นก็มีคนร้ายอยู่ด้วยที่อาจตามมาฆ่าพวกมิซึฮิโกะตัดมาที่พวกโคนันที่ตามหากันต่อจนพบแผ่นมันฝรั่งที่อาจเป็นสิ่งที่มิซึฮิโกะทิ้งไว้จากนั้นโคนันก็ได้แอบบอกด็อกเตอร์อากาสะให้แจ้งตำรวจให้ทีที่พวกไฮบาระนั้นอาจจะหนีอะไรบางอย่างและตรงจุดที่พบเข็มกลัดก็มีคราบเลือดและรอยกระสุนตัดมาที่คุณไซกะที่เล่าประวัติของจูเบที่ถ้าเจอมันให้หนีให้ไวที่สุดแค่กระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้แน่นอนและมันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบเชียบที่ทำให้เราไม่รู้ตัวและเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคนที่ทำให้จูเบตาบอดก็คือคุณไซกะตัดมาที่ไฮบาระที่หลงทางในป่าวิธีเดียวที่จะออกไปได้ก็คือการไปสมทบกับพวกด็อกเตอร์ให้ได้และเข็มกลัดนั้นไฮบาระก็จงใจทิ้งไว้เพื่อให้โคนันมาเจอพร้อมกับรอยเลือดและไฮบาระก็ต้องหาทางบอกสถานการณ์ตอนนี้ให้กับพวกโคนันรู้ให้ได้พร้อมกับดูแลลูกหมีที่เดินตามมาด้วยกลับมาที่นายพรานที่พบกรงเล็บหมีขนาดใหญ่มากๆที่น่าจะเป็นของจูเบ ส่วนรอยเล็บด้านล่างก็น่าจะเป็นลูกของมัน ก่อนที่คุณคิโยชิจะพูดถึงเพื่อนอีกคนที่เข้ามาในป่าก่อนหน้านี้และคงอยู่ที่ไหนสักที่ในป่า ขณะที่คุยกันอยู่นั้นอายุมิก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างก่อนที่จะเดินทางกันต่อและสิ่งที่อายุมิรู้สึกนั้นก็คือจูเบหมีควายขนาดสองเมตรนั่นเอง
ตอนเห็ดกับหมีและขบวนการนักสืบเยาวชนตอนจบ
ตัดมาที่มิซึฮิโกะได้ทิ้งแผ่นมันฝรั่งจนหมดถุงแล้วและตอนนี้ไฮบาระก็ได้ข้อเท้าพลิกมิซึฮิโกะจึงได้ทำการปฐมพยาบาลให้กับไฮบาระและด้วยคำชมของไฮบาระก็ทำให้มิซึฮิโกะนั้นถึงกับหน้าแดงตัดมาที่ตำรวจที่โทรหาดอกเตอร์อากาสะเพราะว่าพบศพจากการถูกยิงที่ท้องและใกล้ๆนั้นยังพบศพของลูกหมีหนึ่งตัว โคนันที่ฟังจากตำรวจก็ได้รู้ทันทีว่า หนึ่งในสามคนนี้ที่เป็นนายพรานมีคนร้ายอยู่แน่นอนและพวกไฮบาระก็คงไปเห็นการฆาตกรรมเขาจึงถูกไล่ล่าและที่นายพรานนั้นช่วยทุกคนตามหาก็เพื่อจะมีโอกาสฆ่าทั้งคู่ทิ้งแต่โคนันก็ไม่มีเบาะแสที่ให้สืบว่าใครคือคนร้ายขณะนั้นอายุมิก็ได้พบเห็ดที่ถูกเสียบไว้กับเห็ดอีกสี่ดอกและนั่นก็คือรหัสลับสำหรับชี้ตัวคนร้ายโดยที่แถวนั้นไฮบาระก็แอบมองอยู่ และแล้วโคนันก็ได้เข้าใจทุกอย่างจากรหัสลับที่ทิ้งไว้ก่อนบอกว่าคนร้ายที่ยิงคนตายอยู่ในสามคนนี้เห็ดเจ็ดดอกก็หมายถึงคนเจ็ดคนเห็ดดอกเล็กสามดอกก็คือเหล่าเด็กๆเห็ดดอกใหญ่ก็คือด็อกเตอร์อากาสะเห็ดเสียบไม้ก็คือนายพรานสามคนที่ลักษณะการเสียบไม้ก็คือปืนที่สะพายอยู่และเห็ดที่เป็นคนร้ายก็คือเห็ดมัตสึทาเกะที่โคนันเคยบอกในต้นเรื่องว่าเจอแล้วคนร้ายและเขาก็คือคุณไซกะและที่แท้จริงแล้วเขานั้นไม่ได้จะยิงพวกมิซึฮิโกะและไฮบาระขณะนั้นเองอายุมิก็ได้ตะโกนว่าอย่าออกมา และน่าคือจูเบที่เผชิญหน้าคุณไซกะและตบปืนของนายพรานอีกคนจนพังจูเบนั้นจะเข้ามาเล่นงานเกนตะแต่คุณไซกะก็ได้ยิงปืนขู่จูเบ และให้จูเบเข้าป่าไปซะแต่จูเบนั้นก็ไม่ฟังและอาละวาดโคนันจึงได้ตะโกนให้ไฮบาระนั้นปล่อยลูกหมีซึ่งโคนันก็รู้อยู่แล้วว่าลูกหมีตัวหนึ่งนั้นอยู่กับไฮบาระเพราะตรงรอยเศษมันฝรั่งนั้นมีรอยเท้าลูกหมีอยู่ก่อนที่ลูกหมีนั้นจะวิ่งเข้ามาหาจูเบ ทำให้จูเบนั้นสงบลง โคนันจึงได้บอกว่าที่คุณไซกะยิงพวกไฮบาระนั้นเพื่อเป็นการช่วยเตือนว่าที่นี่มีหมีจูเบอยู่ให้รีบหนีไปและนักล่าสัตว์ที่ตายนั้นเขาเข้ามาเพื่อล่าจูเบคุณไซกะที่ต้องการช่วยจูเบจึงได้ฆ่านักล่าสัตว์คนนั้นแต่พอพวกไฮบาระเข้ามาเห็นจึงต้องยิงขู่พวกไฮบาระก่อนที่จูเบจะเห็นพวกไฮบาระเข้าทำให้คุณไซกะสารภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตอนที่คุณไซกะเข้าป่าในช่วงหิมะตกหนักทำให้คุณไซกะพลาดตกเขาจนขาหักสองข้างและไม่สามารถไปไหนได้ขณะที่สิ้นหวังจูเบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ที่คุณไซกะคิดว่าจะต้องถูกกินแน่ๆแต่ก็ไม่ใช่จูเบนั้นได้นอนเป็นเพื่อนคุณไซกะและคอยให้ความอบอุ่นจากอากาศที่หนาวแต่เมื่อผ่านไปสักพักก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นที่พากเอาตาข้างซ้ายของจูเบไป และนั่นก็คือนายพรานอีกกลุ่มที่คิดว่าจูเบจะกินคนและถ้าวันนั้นจูเบไม่ได้มานอนข้างคุณไซกะนายพรานที่ตามล่าจูเบมาก็คงไม่เจอคุณไซกะและตั้งแต่นั้นมาที่คุณไซกะรอดก็คอยปกป้องจูเบให้มันเข้าไปในป่าลึกเพื่อไม่ให้ถูกนายพรานคนอื่นตามล่าอีกส่วนนายพรานที่คุณไซกะฆ่าคนนั้นที่เขานั้นใช้ลูกของจูเบเป็นเหยื่อล่อที่มันเป็นการกระทำที่ล้ำเส้นมากเกินไปโดยการฆ่าลูกของจูเบไปหนึ่งตัวเพื่อล่อจูเบให้ออกมาโดยเอาซากนั้นไปแขวนกับต้นไม้ที่จูเบนั้นตะเกียกตะกายเอาศพของลูกมันลงมา แล้วก็จบเห็ดกับหมีและขบวนการนักสืบเยาวชนตอนแรกและตอนจบ